สวัสดีครับผม Streetglide นะครับ เหลืออยู่คันหนึ่งนะสีขาวแล้วก็สีดำยังมีนะครับ แต่รถกายเนี่ย เอส ที เนี่ยเหลือแต่สีดำนะ วันนี้มาดูรีวิวนะครับ เตรียมส่งพี่หนุ่มบึงกาฬนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ หิน เอาเรื่องนะ
เฮ้ยหลังเป็นไรพี่เฟิร์ส
ผมเพิ่งโดนแทงมา แต่ว่าดีไม่เป็นไรเยอะเพราะว่าแทงไม่เข้าไงมีดมีดเขาทู่ไงเออนะหลังผมไม่ได้สักด้วยนะ เจอกันได้ที่พัทยานะครับผม อืม คันเนี้ยของไทยด้วยนะ ก็คือลูกค้าเขาเลือกเองนะ เดี๋ยวไปกลับรถวนมาให้นะ ว่าเป็น feel ไหนนะ ปิดเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน รอ warm เครื่องแป๊บนึง ผมมาสอนวิธีเตะเกียร์แบบไม่ดังนะ ของสำหรับ touring คนนั้นนะ เพราะ Softail ยังดังอยู่กำคลัตช์นะเบิ้ลทีนึง แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ก็หายใจออกอะตอนดูเดี๋ยวดูผมตบเกียร์นะ แกไม่ดังเลยนะครับเป็นไง ใจเย็นๆแล้วเสียงมันจะไม่ดังไงผมบอกแล้ว เป็นไงเอาเรื่องวะล่ะยังไม่ได้จูนนะเนี่ย เอาเรื่องมาฟ้ารุนอีกแล้วฟ้ารุนฟ้ารุนนะ เปิดไฟมาหนึ่ง ข้างในอ่ะ เย็นจัดเป็นไอน้ำไปนะ อันนี้เตรียมส่งพี่หนุ่มนะครับอยู่บึงกาฬนะสำหรับ Streetglide ST สองพันยี่สิบสาม ราคาดีโปรดีสุดๆฟรีประกัน จ้าจ้าไปนะสนใจยังไงก็สอบถามได้คันนี้ก็ของแต่งก็ ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าดูแล้วเหมือนเต็มจัดเพราะว่าผมเริ่มจากชิ้นแรกนะคือชิวหน้าครับเข้ากับ เอส ที เลยสีทองล้อทองเครื่องทองเห็นไหมสีเข้าสีเข้ากับล้อเลย กองใช้กองเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กองท่อเป็นฟ้าลั่นตัวซัดนะครับเป็นเลสหมดเลยเห็นไหมเป็นคอบอม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ราคานี้แล้วนะครับ อนาคตอาจจะมีอัพลงอัปเดตอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ ก็กระโหลกกระเป๋าหลังของฮาร์เลย์เราเอง แล้วก็เบาะรีเพล่าครับ ถ้าเกิดเป็นตัว เอส ที เนี่ยจะไม่มีพักเท้ามาให้นี่ใส่เพิ่มแล้วเป็น เอส ดี ซี นะ สวยๆ clean ๆแล้วก็ชุดแฮนด์จะเป็นของบ้านเราอีกแล้วพี่โยมปากน้ำงานชุดใหม่นะครับ ตุ๊กตาอยู่หนึ่งสองเก้านะตัวเยื้องอยู่หกพันเก้านะเห็นไหมงานใหม่แกก็ทำดีแบบสวยเลยนะใช้ได้เลยแฮนด์เป็น โอ ดี ไอ นะครับ สาม สามจุดห้า นิ้ว Street Glide ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนสายอะไรเลยใช้ของเดิมได้หมดเลยแล้วก็ดูตัวเยื้องเห็นไหมแกก็สลักไว้ วาย พี เอ็น นะครับ งานก็ดีแจ๋วเลยสวยงามมาก เห็นไหมดูเหมือนแต่งไม่เยอะนะพี่บิ๊กแต่ว่ารวมๆแล้วสวยเลย clean clean ถ้าเปลี่ยนไส้กรองเป็นไส้กรองแต่งหน่อยสีแบบส้มๆมันก็จะดูแบบ ซิ่งกว่านี้อีกนะ เดี๋ยวลองมาเบิ้ลให้ฟังแต่ผมปิดไมค์ก่อนนะ แต่ผมไม่ปิดดีกว่าเดี๋ยวให้พี่บิ๊กถือไมค์ตรงปลายๆท่อให้แล้วกัน ผมบอกสูตรนะคือมันเราเราต้องกำคลัตช์แล้วตกเกียร์หนึ่งนะเสียงถึงจะออกเต็มนะถ้าเกิดเป็นรถ ที ยี่สิบสี่เนี่ยแค่กำคลัตช์เสียงออกเต็มเลย ยิงอยู่แล้วเพราะว่ายังไม่ได้จูนนะครับ นี่ถ้าเราถ้าผมไม่ได้ใส่เกียร์นะมันเสียงจะเป็นอีก feel นะ ใส่เกียร์เมื่อไหร่อะ หมารูนแบบพี่ยอด สงสัยแวนแอนไฮจะอยู่ไม่ได้แล้วอะต้องมาฟ้าลั่นแล้วมั้งเนี่ย แวนแอนไฮอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
นี่หนึ่งสามหนึ่งนะ มาเลย
โอ้โหดีไง
ลองตาดูดิ
อะไรนะอ่ะลองลองอ่ะได้รู้ไว้ดูเลยนะมาดูเลยอ่ะอันนี้หนึ่งสามหนึ่งนะผมบอกกันนะอันนี้หนึ่งสามหนึ่งนะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้บิ๊กถือถือถือไม้ ได้ไม่ได้เราต้องเข้าเกียร์ด้วยเดี๋ยวหาว่าเราโกงอันนี้หนึ่งสามหนึ่งกับแวนไฮนะของอเมริกาหรือจะสู้บ้านเรานะ เอา เอา อันนี้จูนยังอ่ะ อันนี้จูนยังอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะอันนี้เขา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 เครื่องใหญ่อ่ะ อ่ะเราคันนี้เราคันนี้เราคันนี้ดี เฮ้ย เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องนะเพราะว่าคันเนี้ยเป็นเดิมๆนะยังไม่ได้จูนแต่อันนั้นร้อยสามเอ็ดเต็มระบบนะเห็นไหมว่างานไทยเราก็ลุยก็ลุยได้นะก็สนใจก็อย่าลืมครับ First เอช ดี นะศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า First เอช ดี พัทยานะครับตอนนี้โปรดีเกือบทุกรุ่นนะครับสนใจอะไรก็อยากให้โทรมาแล้วกันเพราะว่าทำอะไรมากไม่ค่อยได้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจะเวอร์ไปมากกว่านี้ ไปแล้วฝากก็ได้ครับสวัสดีครับ นี่นะรถแชมป์เรานะนี่เลยนะเห็นไหมเต็มเต็มระบบแถมแถมหน่อยเห็นไหมคันนี้ถ่ายรีวิวไปแล้วเห็นไหม ลำโพงลำโพงเต็มระบบท่อแวนไฮเครื่องร้อยสามเอ็ดเต็มระบบ ชุดหงชุดแฮนด์เขาโมตรงโมโตสปอร์ตไลท์แพนแอมของฮาร์เลย์เกือบทั้งคันคันนี้บอกเลย บอกเลยว่าของแต่งเนี่ยซื้อซื้อ Softail ได้คันหนึ่งอะจริงฝากด้วยครับสวัสดีครับศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สดีพัทยานะครับวันนี้มามันมานะเตรียมส่งพี่หนุ่มนะเต็มระบบเทให้แล้วนะครับว่าจบจริงๆฟ้าลั่นขี่ให้เลยถ้าอยากมันก็เอาไปจูนต่อนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เสียงดังไม่เกี่ยวไปเจอกันบนถนนดีกว่า
นี่ เอาไงอะเจอได้ครับร้อยยี่สิบปีจากตะวันออกทั้งหมดแล้วว่าร้อยยี่สิบปีอยู่ตะวันออกเยอะนะทั้งว่าทั้ง Streetglide Heritage Fat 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 ร้อยยี่สิบปีอยู่บ้านเราหมดเลยแล้วก็ Ultra ด้วยทุกทุกรุ่นเลยของพัทยาเนี่ยอยู่ที่ตะวันออกหมดเลยสาวเนี่ยครับบ๊ายบายไปละเดี๋ยวอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวโดนผมผมว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แถมไว้นะเมื่อกี้ลืมมัวแต่พูดแล้วมองไม่เห็นนะ มีไฟของ Custom Dynamic ด้วยนะคือไอ้ตรงเหมือนไฟ ซี บี โอ นะผมเปิดให้ดูนะ นี่นะเห็นไหม ที่อยู่ตรงช่องรูๆเนี่ยเห็นไหมครับ นะ ไฟเลี้ยวไฟเบรก ครับเบรก เบรกก็จะเบรกเลยนะให้ไฟเลี้ยว ประมาณนี้นะครับ ที่เพิ่มมานะเห็นไหม ฝากไว้ด้วยครับ Streetglide สองพันยี่สิบสาม เอส ที นะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic inch เดิมๆคันนี้ยังไม่ได้จูนสวยๆจ้าบมาก